รถคันที่ขายอยู่600,000 กว่าบาท เดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่จะได้ขาย
วันนี้คนที่แพ้จะลุกนั่งขาเดียว10 ทีค่ะ
ได้จริงเหรอขายค่าซ่อมเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูเอาให้กล้องดูค่ะ
ต่อรอง
เยอะหน่อยนะคะบอสเพราะว่าหนูแพ้3คลิป
โดนตลอดเลย4,000 เลย
ว้าว
มา Mitsubishi Xpander มาอะไร ยางเหรอ โอ้ทะเบียนสวยนะเนี่ยใครได้ทะเบียนแนวนี้ก็ติดต่อได้นะครับอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะบอสเจมทะเบียนเทพ
มีหลายเบอร์ด้วยนะคะไม่ได้มีแค่นี้
ไม่มีอะไรพวกนี้ขัดออกหมดเลยดูดิเห็นปะส่วนใหญ่เป็นเลอะยังปี23โอ้ดอกไม่ได้ว่ะยางได้เนี่ยปีได้แล้วจะดูเดี๋ยวเลยมั้ยชี้ไปจะเป็นสะพานยางมันเนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ยเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมเปลี่ยนยาง 14,000
ลุกเลยไหม
ถามลุกเลยไหมช่วยไม่ได้ทายผิดเอง
บอยคะทำไม Xpander คนถึงถามหาเยอะคะ
นัดว่าสวยไหมถ้าเทียบกับคู่แข่งคือ BRV กับ Veloz อะ
เอามองข้างนอกคิดว่าสวยค่ะ
พี่ว่าเรื่องนั้นเรื่องหนึ่งคือดีไซน์มันสวยกว่าสองรุ่นนี้มันไม่ค่อยสวยอะแล้วก็ภายในมันกว้างกว่า
ถ้าเทียบกับ BRV เฉยๆอะหนูว่ามันกว้างกว่าแต่ว่าพอไปดูกับ Veloz อะคิดว่าขนาดมันน่าจะพอๆกัน
ความรู้สึกนะมันอาจจะห้องโดยสารตรงนี้มันสูงกว่าไหมไม่รู้พอนั่งข้างในรู้สึกว่ามัน
มันดูโปร่ง
ไม่ค่อยอึดอัดอะ มันดูโปร่งกว่าก็เลยเป็นว่ารถใหญ่กว่าสวยกว่าแล้วก็ออปชั่นก็แน่นมิตซูไม่ค่อยงงออปชั่นอยู่แล้ว
แต่เขาเป็นแบรนด์รองที่ราคาแข็งใช่ไหมคะ
รุ่น Xpander เนี่ยความเป็นต่างปกติมิตซูเนี่ยราคามันตกเยอะแต่พอเป็นรุ่นนี้เนี่ยราคามันแข็งพอๆกับพวก Veloz พวก BRV เลย
เพราะอะไรคะบอส
พี่ว่าด้วยความที่ตลาดมือสองและความนิยมจริงอย่างพวกเนี้ยเธอก็รู้มาแป๊บเดียวไปบางทีไม่ได้ขายบางทีไม่ได้ถ่ายเลยเลยรถไปแล้วแต่รถสวยมากเนี่ยยังไม่ได้เก็บเนี่ยเลอะอย่างเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะบอสมันก็เลอะนิดหน่อย
ดูดิมันเนี่ย โอ้มีเก็บกันชนหลังหน่อยมันเนี่ยโดนอะไรมาเนี่ย 3,000
บอสว่าคันนี้เหมาะกับใครคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นรถกลุ่ม SUV ขนาดเล็กเนาะแต่ว่ามันเป็นรถที่7ที่นั่งเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นรถอเนกประสงค์ตรงที่ว่าเราทำงานปกติเราจะขับ 2-3 คนนั่งได้ถูกป่ะเนี่ยนั่ง5คนสบายๆแต่ในวันที่เราแบบเสาร์ที่มีครอบครัวอยากพาครอบครัวไปเที่ยวคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยเด็กๆอ่ะมันนั่งข้างหลังได้พูดตรงๆนะคือถ้านั่งยาวๆอ่ะพี่ว่านั่งไม่ไหวหรอกเพราะว่าเบาะหลังอ่ะมันไม่ได้เล็กรูมมันได้เหลือเยอะขนาดนั้นใครใช้ Xpander อยากรู้ว่าเบาะหลังนั่งได้จริงไหมแต่ใจผมนะนั่งยาวนั่งไม่ไหว
อาจจะเด็กๆนั่งได้
เด็กๆนั่งได้นั่งได้นี่เผื่อขัดสีไว้หน่อยนะทั้งคันเนี่ยนี่น่าจะออกไม่สกิดเผื่อขัดสีไว้
ค่ะ
2,000
บอสคะแล้วตัว Cross กับตัว GT เขาต่างกันยังไงคะ
คือหลักๆอ่ะจะต่าง detail พวกภายนอกกับภายในแล้วก็ตัวรุ่น Cross เนี่ยความสูงของรถเนี่ยมันจะสูงจากพื้นเนี่ยสูงกว่าตัวรุ่น GT หน่อยนึงคือรถมันลุยได้มากกว่านะเหมาะสำหรับสายลุยหน่อยแล้วก็เนี่ยข้างบนเห็นป่ะมี rack หลังคาแบบนั้นนะให้เอาไว้ใส่ของได้แล้วพวกกระจังหน้าอะไรเงี้ยแตกต่างนิดหน่อยรวมถึงออปชั่นภายในที่มีให้มากกว่าเลขไมล์น้อยมาก 25,000 เอง ไม่ต้องเก็บ
คือใหม่มาก
ใหม่มากจริงจริงๆไหนดูออปชั่นที่ให้มาพวกแบบเบรกมือไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยเนาะเทียบกับคู่แข่งเรารู้สึกว่ามันดูมีอะไรมากกว่ามี detail มากกว่า
ใช่ option มันดูเต็มกว่าค่ะ
ข้างในเนียบมากนะไม่ได้เก็บอะไรเลยเผื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศเผื่อไว้สัก 3,500
ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด22,500ค่ะ
ขายไปเท่าไหร่
15,000ค่ะ
ห่างไกลเลยใครอยากได้ Mitsubishi Xpander Cross เนาะหากันมานานนะครับสีขาวด้วยเนาะแล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับใครอยากได้รถสวยๆ7ที่นั่งแบบนี้ก็ตอบได้นะที่เจมส์เลตออโต้ขาเดียวนี่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดูดิเขาอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะทำยังไง 10ไม่เคยมีใครทำเลยนะท่านเนี่ย
บอสลองดูค่ะ
หนึ่ง มันต้องขาลงมาดิสอง
ทำไมบอสทำได้อะ
สาม